คือทีม vocal
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ทีม vocal นะฮะอ่ะอยู่ข้างหน้าหน่อยปึ๊บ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 นะ เป็นไงแต่ละคนแต่ละท่านนี่คือ main vocal ที่เสียงดีทั้งนั้นเลยนะครับ คือจริง ๆ นะ ถ้าไม่ใช่ AIS 5G เนี่ยไม่รู้ว่าแต่ละคนคืออยู่แบบคนละที่คนละค่ายจะสามารถมารวมกันบน stage เดียวกันแบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะฮะคุณอะไรมองอะไรกินอ๋อคุณอยากอยู่ทีม dance ผมรู้คุณอยากอยู่ทีม
อะไรนะ
dance ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาโออีฟอยู่ด้วยอายเขา
เฮ้ย Beautiful night beautiful night เล่นเคิร์มซะด้วย
นานแล้วนานแล้ว
โอเคโอเค นานแล้วคลิปนานแล้วนะเออ
เดี๋ยวเสียลุกหมดไม่เอา
ถาม JACKIE ดีกว่านะฮะว่า
ครับ
การซ้อมเพลงพิงของนนทนนท์เนี่ย มันมันมีความยากง่ายแค่ไหนครับ
ครับผม เอ่อความยากคือเป็นเพลงของพี่นนท์ก็คือเขาแบบมีเทคนิคที่แบบค่อนข้างแบบดีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ความความง่ายก็คือแบบเอ่อทุกๆคนมีความสามารถอะไรเงี้ยก็แบบเวลาซ้อมก็ค่อน่ข้างแบบว่าจะลงตัว
อา
มันเลยสบาย
อืม
มันเลยไปได้ง่าย
มันเลยชิวๆ
อ่า
เออ นะ เออ อ่ะ ทีนี้แล้วมาถึงตัวเลือกบ้าง ว่าทำไมถึงได้เลือกเพลงนี้ครับ นนท์เพราะณนนท์ณนนท์เพราะว่าคุณมีคำว่านนท์เหมือนกันหรือเปล่า คุณได้เลือกเพลงของพี่นนท์
เอาจริง ๆ หรือออกสื่อได้
เอาทั้งของสองแบบเลยได้ปะล่ะเอาตอบแบบจริง ๆ ก่อน เฮ้ย เอาแบบไหนก่อนวะ
จริง
เอาออกสื่อก่อนออกสื่อก่อน
เอาออกสื่อก่อนออก
ออกสื่อก่อน
ออกสื่อก่อน
สื่อก่อน
คิดว่าเป็นเออเรามีโอกาสได้เจอทุกคนในที่นี้นะครับ
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนมาพิงเรา
อ่า
ครับ
เพื่อที่จะเอ่อพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ฟังเพลงนี้ไปกับเรา
อ่า ครับ
อ่า
ครับผม
แล้วจริงๆอ่ะจริง
ทีมงานเลือกครับ
แต่มันก็เป็นเพลงที่ดี
เพลงนี้ดีไงเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีคือได้มาอยู่ใน
เออมันก็เป็นเพลงที่ดี
stage เนี้ยรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติ เพราะว่าแต่ละคนนี่บอกเลยว่าตัวท็อปทั้งนั้น
ๆครับ
อ่า
บอกเลยว่าวันนี้ตาตาหลับนะครับ
อืม
อันนี้ตอบแบบจริง ๆ หรือตอบออกสื่อ
ตอบจริง ๆรู้สึกรู้สึกดีใจคือแต่ละคนอ่ะอย่างอาอาอาอย่างนี้พี่มาอย่างนี้แอลลี่อย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
JACKIE อย่างเงี้ย
เออ
บิวกิ้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพูดเบอร์ไป
เออ
มัน
พูดเบอร์ไป
เออ
มันจะมีสักครั้งในชีวิตไหมที่เราได้รวมตัวขนาดนี้ไว้อะ
จริงคือมันไม่มีนะ
ไม่มี
ต้องจ้างกี่กี่บาทกี่แสนกี่ล้านอาจจะมารวมกันแบบนี้ได้
คือเรื่องนี้ถ้าจะให้พูดนะ
ทำไม
แอลลี่เล่าไปลูก
พี่โยนแบบนี้ไม่ได้ พี่ไม่ได้เตรียมให้หนูก่อน
เนี่ยดูดูโยนให้น้องเนี่ย
อ๋อขอโทษขอโทษ
เราไปโยนอีกแล้วอ่ะ เออ อ่ะ ก็ไหนๆก็โยนไปที่แอลลี่แล้ว
ครับ
เราถามแอลลี่เลยแล้วกันว่า หนูคิดว่าระหว่างทีม
ค่ะ
visual ทีม dance แล้วก็ทีม vocal ของหนูเนี่ย ทีมไหนคือ the best team of AIS 5G
อุ้ยจริงๆเลือกยากค่ะเพราะหนูชอบทุกคนแต่ว่าแต่
เออ ไม่น่าให้
อืม
ว่าแบบ
คนนี้เลือกเลยเนาะ
จริง
ลองถามบิวกิ้นดิ
อ่ะกินตอบไปลูก
กดได้อีกแล้วอะไรแบบนี้ถามว่า
เธอ กิน คุณคิดว่าทีมไหนดีที่สุด
โถ่เอ้ย
ทีมเฮ้ย
พูดไปเพื่อนพูดไป
ทีมไหนดีสุดเขาเอาไว้ปิดท้ายครับอ่า
เออ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เอ อ
finale you know อ่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
yeah yeah จริงจริง
ใช่ไหมอ่ะ
เออ
นี่คนอื่นเขาจะเกลียดผมเอานะที่ส่งให้ผมเป็นอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ส่งใครณนนท์ณนนท์ส่งไป
อ๋อ
เออ
เฮ้ยบอมบอมเราเท่ๆ
เออ
ไม่ stage stage ปิดท้ายอ่ะ ไม่ใช่ stage เรา
ฮะ
แต่เป็น stage ต่อไป
อ่า
อ่า
อ่าถูกถูกถูก
เออเออประมาณนี้นะถามมาอายมาดีกว่า
ถูก
การได้มาร่วมร้องเพลงนะครับอ่ะจริง ๆ คุณมาอยู่วงเดียวกันอยู่ละได้ร้องเพลงด้วยกันอยู่ละแล้วกับแอลลี่กับ
ค่ะ
JACKIE กับบิวกิ้นกับณนนท์เป็นยังไงบ้างครับอาอาย
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ไม่เคยคิดมาก่อนว่า AIS จะทำให้เราได้มาร่วมงานกับพี่ๆในวงการบันเทิงเยอะมากขนาดนี้ด้วยค่ะ
อื
อืม
ม อันนี้ตอบแบบจริง ๆ หรือออกสื่อ
ตอบจริง ๆค่ะ
อ๋อ อาอายมีแบบเดียว เออ ไม่ใช่ณนนท์จะมีหลายแบบ
ใช่
บางอย่างเราจริงใจไงแต่บางอย่างมันต้องกรองฟิลเตอร์นิดนึง
ใช่
พี่ท็อปก็เป็นคนตอบได้หลายแบบจริงๆแล้ว
อ่า อ่ะยังไงบ้าง
ผมผมตอบได้เยอะ
ในตอบแบบเศร้า
ผม
อยู่ดีดีใจขึ้นมาเลย
ดีใจมากที่ไม่ได้ทำพิธีกรในวันนี้ฮะ
อุ้ยเวทีเดินสะดุด
ฮะ
โอ้
aggressive ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเวทีบ้านทำให้ฉันดูแย่ อะไรอะเกือบเล่นไม่ทันแล้วอะ
อ๋อ
เกือบเล่นไม่ทันแล้วอืม
ไม่ใช่พี่ท็อปคนเดียวทำได้นะ
อ่ะใครอีก
แอลลี่โชว์ไปลูก
แอลลี่ไหนลองขอบคุณคนที่มาฟังแบบโกรธๆ
โดนโยนอีกแล้ว ขอบคุณที่มานะคะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออ เอ้าไม่อย่าไปยอม ไม่ เอ้ามีอะไรจะปิดท้ายการโชว์ในวันนี้ในแบบ
เสียงหายไปเลยนะ ปิดปิดท้าย
ปิดท้ายปิดท้ายแบบไหนดีกินปิดท้ายแบบไหนดี
อะไรนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาในแบบไหนดี คุณไมค์
ในแบบไหนดี
แบบสวยๆแบบสวยๆเลย อ๋อ แบบมิสแกรนด์แบบ grand grand
อ่า
อ่าแบบมิสแกรนด์ ไม่มาแบบมิสแกรนด์
พี่ไม้ทำได้ พี่ไม้
อ่า
เป็น grand เลย
ทำได้
ขอบคุณที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
มันต้องปิดท้ายแบบว่า
เอาคำว่า AIS 5G แบบมิสแกรนด์
อ่า
นะไม่ทำได้
แป๊บนึงเนี่ยเมื่อกี้ร้องเพลงกันดีๆ ยืนกันหกคนเลี้ยงสวยๆเลย
เออ
เมื่อกี้ภาพดีเลยได้ไอไออะไรมา เนี่ยมันพังตรงนี้แหละ เอาจริง
มันเป็นปา
vocal กลายเป็นคณะตลก
เออ งงเหมือนกันเอาจริง
มันเป็นปาร์ตี้ไง มันเป็นปาร์ตี้
อ่า
อ่ะ พี่ไมค์ครับ
นะ
ยังกลับมาอีกเหรอคะ
ใช่
โอเค AS 5G
อ่า
ขอเสียงกับทีม vocal ทั้งหกคนด้วยครั
ครับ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 
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ทางนู้นไหม
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยเกณฑ์เอาหน่อยวะ
ไปรีบลงพวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักโยนมั่วโยนซั่วมาต้องทำหมดแล้วไปก่อนนะ
โอ้เสียดายกินมาอยู่ทีม vocal นะฮะ แต่ก็อืมก็เหมาะกับกินแล้วล่ะนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณ.